สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคม 2568 เดือนสุดท้ายของปี 2568 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงดีในเรื่องของคู่นะคะ คู่รัก คู่หุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญา แล้วก็เป็นในเรื่องของคู่มิตรที่จะเข้ามาในช่วงนี้ การงานดูจะโดดเด่นมากๆ มีเกณฑ์จะขยับขยายเติบโตในด้านของธุรกิจการงาน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ พบเจอกับคู่ก็ได้นะคะ คู่ก็คือทั้งคู่รักก็ได้ ช่วงนี้ดูเสน่ห์แรง การพูดการเจรจาจะไปได้ดีในเรื่องของการได้ข้อตกลง ก็มีเกณฑ์มากๆที่ใคร หลายๆคนอาจจะได้เงินจากการเข้าสังคม ได้รับผลประโยชน์จากการมี connection เข้ามานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางที่จะ บ่อยมากขึ้นในช่วงนี้บางท่านอาจจะเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณไพ่ทาโร่จะบอกอะไร ไพ่ใบแรก ว้าว Nine of Pentacles การเงินที่จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ การกินดีอยู่ดี อะไรที่เป็นปัญหาคาใจดูจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แล้วก็จะได้ดังใจกับสิ่งที่คาดหวังนะคะ การเงินดูจะกลับมาดีขึ้นด้วย ใครที่มีความ ท้อแท้อะไรบางอย่าง ดูคุณจะ ถูกปลดปล่อยจากความทุกข์บางอย่าง แล้วก็การงานดูจะปรับเปลี่ยนไปสู่โหมดที่มีความก้าวหน้า แล้วก็ เด็กถือเหรียญขึ้นมา 10 ถ้วย ความสุขกำลังเข้ามา The Fool กำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง The Moon ชีวิตที่จะอิสระมากขึ้น การทำอะไรด้วยการตามใจตัวเองมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะปล่อยความรู้สึกด้านลบออกไป เพราะว่า ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง พยายามที่จะทำให้มันลุล่วง แต่ด้วยความที่อาจจะมีเรื่องของการเพิ่งเริ่มต้นกับธุรกิจการงานหรือกำลังเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณเป็นคนทุ่มเทมากๆกับการทำงาน เป็นคนที่ ทำงาน เก่ง แล้วก็ เป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่ มีความสุขกับการทำงาน แต่อาจจะมีข้อสะดุดติดขัดอะไรบางอย่างในช่วงนี้ที่งานของคุณอาจจะ มันไม่เดิน มันเงียบ มันซบเซาหรือมันไม่ได้ดั่งใจ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ หลุดออกจากปัญหาอะไรบางอย่าง ความกังวลใจต่างๆ เหมือนคุณจะดึงดูดในเรื่องของความสุขเข้ามา การได้ดั่งใจ การทำอะไรด้วยความรู้สึกว่า มันได้ดั่งใจขึ้น แล้วก็บางท่านช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ในด้านของ คือบุคลิกคุณวางตัวได้ดีในเดือนนี้ แล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์บางอย่างที่ อาจจะเป็นความหงุดหงิดอะไรบางอย่างของคุณเนาะ ดูคุณจะปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆ The Fool คือการเริ่มต้นการปล่อย แล้วก็เหมือนการปลดปล่อยออกจากความทุกข์อะไรบางอย่างของคุณตอนนี้ เหมือนคุณดูมีความสุขมากขึ้น ตัดปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นในชีวิต การงานดูจะโดดเด่นในเรื่องของงาน ต้องแก้ไขปัญหาหรืออริศัตรูแพ้พ่ายในช่วงเวลานี้ด้วย แล้วก็บางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับโลกโซเชียล สื่อออนไลน์ แล้วก็ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะโดดเด่นในเรื่องของ การถูกสนับสนุน การถูก support ดูงานของคุณจะมีเรื่องราวเก่าๆเข้ามา การแก้ไขปัญหาหรืออาจจะเป็น คนเก่าๆกลับเข้ามาช่วยเหลือคุณได้นะคะ แล้วก็ ดูจะแก้ไขปัญหาอะไรที่มันยืดเยื้อ ก่อนหน้านี้ได้สำเร็จ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ รายได้จากการงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หรืองานมันดูเบามากขึ้น มันเป็นโค้งสุดท้ายของปีเนาะ ก็อาจจะสำเร็จลุล่วงในเรื่องของการงานไปก่อนหน้านี้ ทำให้คุณดูสบายใจขึ้น แล้วก็เป็นโหมดของการ งานที่มันเบาขึ้น บางท่านก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ช่วยเหลือใคร หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือก็ได้ในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่รอความช่วยเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินเป็นอย่างไร การเงินของคุณ คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี ความรู้เฉพาะด้านในเรื่องของการทำงาน ทำให้คุณบางท่านเป็นงานอิสระ หรือหลายๆท่านก็เป็นงานอิสระเฉพาะด้านของตัวเอง คุณเชี่ยวชาญในด้านของงานของคุณ ทำให้คุณหาเงินได้เก่ง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่งานจะเข้ามาเยอะ ก็ช่วงนี้ มีเงินใหม่ๆเข้ามาจากการลงทุนอะไรบางอย่างของคุณ หรือการริเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างของคุณ คุณไม่ได้ทำงานอย่างเดียวแน่นอน ก็มีโอกาสที่คุณจะ มีคนอิจฉาริษยา มีคนที่มาเบียดเบียนคุณในเรื่องของการเงิน เป็นคนใกล้ตัว เป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ ที่ดูจะเบียดเบียนคุณในช่วงนี้ แล้วก็ระวังในเรื่องการจ่ายมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาขอหยิบขอยืม ทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้ หรืออาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ ก็ บางท่านที่ไปยื่นกู้หรือทำเอกสารสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเงินมีเกณฑ์จะได้เงิน จะได้รับการตอบรับที่ดี บางท่านอาจจะหมายถึงการอยากมีบ้าน ใครไปยื่นกู้ไว้ก็มีโอกาสจะผ่านนะคะ ดูจะเป็นเรื่องของการถูกอนุมัติ แล้วก็ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับการร่ำเรียนของบุตรของบริวาร หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้จะเข้าไปร่ำเรียนกับศาสตร์ อะไรบางอย่างของคุณที่คุณรู้สึกว่าจะ ต่อเติมในด้านของการมีความรู้เพื่อไปต่อยอดของธุรกิจหน้าที่การงานของคุณ บางท่านก็ด้วยความชอบความรักของตัวเองเนาะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะหลงไหลทำอะไรบางอย่างทำให้คุณเสียเงินเสียทองหรืออยากซื้อในช่วงนี้ก็ต้องหักห้ามใจหน่อยเพราะ3ดาบขึ้นมาอาจจะมีคนมา ล่อลวงทำให้อยากซื้ออะไรบางอย่าง และทำให้เป็นหนี้เป็นสินแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่า ยังไงคุณก็หาเงินเก่งค่ะ แต่ว่า มันก็จะเข้าซ้ายออกขวาก็ระวังในเรื่องของการจ่ายเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในด้านของความรักเป็นอย่างไร ความรักคนโสด คนโสดช่วงนี้งานหนักเนาะ กำลังทุ่มเทให้กับเรื่องของความรักหรือรู้สึกว่าแต่งกับงานก็มีความสุข เพราะว่าด้วยโชคชะตาเนาะอาจจะหมายถึงว่าคุณมีคนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่ หรือเป็นเรื่องของเสน่ห์ช่วงนี้เรา ระวังคนเก่าๆจะกลับมา คนโสดที่เคยมีความรักมาแล้ว มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนเก่าๆที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ หรือเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีรถไฟชนกันสำหรับคนที่ โสดแบบยังไม่มีคู่เนาะ ก็จะมีคนเข้ามามากกว่า1คน ทำให้คุณต้องเลือก ช่วงนี้มีเสน่ห์ เสน่ห์แรง มีคนแอบส่องแอบมองในสื่อโซเชียล ในแพลตฟอร์มต่างๆที่คุณ มีอยู่ ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้เจอคนถูกใจ คนที่จะเข้ามาทุ่มเทความรักให้กับคุณ เป็นคนใจดี แล้วก็ ระวังในเรื่องของความลุ่มหลงเนาะ ก็ดูจะ คุณถ้าคุณได้เจอคุณจะรู้สึกเอง อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกร เป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ ความรักของความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้อาจจะได้ไปทำบุญหรือความ ชัดเจนมันเกิดขึ้น ช่วงนี้อาจจะถูกเปย์ แล้วก็เป็นช่วงที่ มันมีเรื่องของการ ถูกตอบรับหรือการพูดคุย ไปในทิศทางเดียวกัน ก็มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างแบบปุบปับฉับพลัน อยู่ๆถูกขอแต่งงาน อยู่ๆจะได้รับความชัดเจนอย่างไม่ทันได้คาดคิดก็ได้ เพราะมีเรื่องของ ปุบปับฉับพลันเข้ามา แล้วก็มีในเรื่องของ หนึ่งดาบเข้ามา มันมีโอกาสที่ ความรักจะไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ การเริ่มต้นใหม่ หรือ อาจจะได้ไปทำบุญร่วมกันนะคะ ช่วงนี้ก็โดดเด่นมากๆของเรื่องในเรื่องของการถูกเปย์นะคะ ความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร ความรักของคนมีคู่ ว้าว 7 ดาบขึ้นมา เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเลือก กับสถานการณ์บางอย่างเนาะ ก็ระวัง เพราะช่วงนี้ อย่างที่บอกคุณเสน่ห์แรงชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นช่วงที่อาจจะมีความสัมพันธ์ ที่จะต้องเลือกเข้ามา หรือจะต้อง เหมือนกับว่ามันจะมีคนบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ ก็ระวังให้ดีช่วงนี้ อย่าปล่อยใจ อย่าเผลอใจ เพราะว่ามีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่ มันเป็นแรงปรารถนาของเขาด้วย แล้วก็เป็น ช่วงเวลาที่คุณจะดึงดูด คนที่3เข้ามา หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ แล้วก็เป็นช่วงที่บางท่านถ้าไม่ได้มีตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณจะได้เข้าหาผู้ใหญ่ หรือไม่ก็หลุดออกจากความ สัมพันธ์แย่ๆในบางท่านที่รู้สึกไปต่อไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะหมายถึงการจบสิ้นปัญหากำลังก้าวเข้าสู่ความสุขที่แท้จริง หรือคุณอาจจะเซอร์ไพรส์แฟนคุณก็ได้ มีเกณฑ์ที่ จะมีในเรื่องของการได้เงินด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภอีกบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนธันวาคม 2568 ยูเรนัส การเปลี่ยนแปลงเชงชีวิตที่จะเปลี่ยนไปก้าวเข้าสู่ การเผชิญหน้า แล้วก็เป็นช่วงที่ คุณ จะมีในเรื่องของความรักมากๆ เพราะว่าดาวหลายๆดวงไป กองรวมกันอยู่ในภพเรือนมรณะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเจอกับสถานการณ์หลายๆอย่าง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ ระวังในเรื่องของบุคคลที่3สำหรับคนที่มีคู่เนาะ ระวังให้มาก เพราะว่า3ดาบขึ้นมาในเรื่องของ คนที่เข้ามาหักหลัง การถูกหลอกถูกโกงอะไรแบบนั้น แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของหัวใจ บางท่านก็อาจจะได้เจอกับความรักที่เป็นรักจากอดีตชาติ ความรักเก่าๆก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบได้เจอกับ สิ่งที่เป็น เรื่องของการเปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนบางอย่าง ความรักครั้งใหม่ การ ได้เรื่องของชีวิตใหม่ แล้วก็เป็นในเรื่องของ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของคุณ เหมือนกับว่าอนาคตกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี หรือคุณจะได้เผชิญหน้ากับ สิ่งใหม่ๆ connection ใหม่ ความรักครั้งใหม่ หรือเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างของคุณ บางท่านอาจจะ เป็นเรื่องของงานเนาะ Rebirth การเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ ชีวิตกำลังจะดีขึ้นนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ อะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆ อะไรที่มันเป็นเรื่องของ บางท่านก็อาจจะหมายถึง ได้สมบัติเก่าเนาะ ด้วยบุญบารมีคุณอาจจะเจอกับเรื่องราวของการได้เงิน เป็นสมบัติเก่าของคุณจากอดีตชาติก็ได้ อยู่ๆแบบ ได้งานที่จะทำให้คุณได้เงินก้อนโต หรืออยู่ๆได้เส้นทางของการเงินที่จะทำให้คุณมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เพราะในเรื่องของการเงินของคุณขึ้นมาดีมาก มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์ แล้วก็ชีวิตที่เปลี่ยนไป การกินอยู่ที่ดีขึ้น หรือคุณจะดึงดูดในเรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามา ชีวิตที่จะเปลี่ยนไปและจะไม่เหมือนเดิม จะดีกว่าเดิม มีความสุขกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณมีความสุข มีความก้าวหน้า ได้เงินได้ทอง แล้วก็เป็นเรื่องของการ บางท่านอาจจะเป็นความรักจากอดีตชาตินะคะ ที่จะได้พบได้เจอ ดูคุณจะหลุดพ้นจาก วิบากกรรมด้วยในบางท่านเนาะ แต่ก็ระวังในเรื่องของคนที่มีคู่ให้ระวังมากๆ สามดาบขึ้นมาหมายถึง อาจจะ มีบุคคลที่3เข้ามาเนาะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงในด้านของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ เลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนธันวาคม 2568 เด็กถือเหรียญเลข2ค่ะ เลข6 อัศวินถือเหรียญ 2614 เป็นเลขเด่นนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคม 2568 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ